เปิดภาพภรรยาวิลลี่ แมคอินทอช เคยเห็นกันไหม เป็นถึงอดีตนางแบบดัง ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพิธีกรดังวิลลี่ แมคอินทอช ที่มีทั้งผลงานละคร หรือแม้กระทั่งพิธีกร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถพิเศษรอบด้านเลยก็ว่าได้ ในชีวิตส่วนตัววิลลี่แต่งงานกับเยนหรี เยอราดีน แมคอินทอช อดีตนางแบบและพิธีกรชื่อดัง วิลลี่ เยนหรี มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องวิน เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ตกไม่ไกลต้น หล่อเหมือนพ่อมากๆ และเชื่อว่าปัจจุบันหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาของเยนหรีกันสักเท่าไหร่ เนื่องจากเจ้าตัวแทบจะไม่มีมาออกรายการไหนเลย จะมีเพียงแต่ลงรูปในอินสตาแกรมให้เห็นอยู่บ้าง แต่ต้องบอกเลยว่ายังคงสวยไว้เช่นเดิม วันนี้เราจะพาไปเปิดภาพล่าสุด เยนหรีภรรยาวิลลี่ แมคอินทอช จะสวยขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ